พร้อมกันนะครับทุกคน เราวันไฟ
เป่ายิงฉุบ เกมครับเราโลห้านะครับก็วันนี้เราก็มีเกมสนุกมาให้เล่นอีกแล้วนะครับเกมวันนี้นะครับก็คือเกมเป่ายิงฉุบไซตามะนะครับคือผมเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อกี้เลยแบบไม่เคยลอกเลียนแบบใครมาก่อนผมว่าเป็นที่แรกในโลกที่ทำเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ
มีแค่ช่องผมช่องเดียวที่ทำนะ
ไม่คิดว่าตัวเองจะคิดได้ยังไงก็ไม่รู้
ไม่เคยลอกเลยใช่ไหม
ไม่ลอก
ไม่ลอก
ชื่อก็บอกแล้วว่า
เป่ายิงฉุบไซตามะ
ไม่เคยลอกเลย
ใช่ไปดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงครับไป โอเคครับสำหรับกติกาในเกมวันนี้นะครับถ้าผู้คุณนะครับจับคู่ซึ่งวันนี้ผมก็เล่นด้วยเหมือนเดิมนะครับ
เอ้ยขออีกทีนะคัดก่อนนะ ตอนนี้นะครับเราต้องหยุดการถ่ายทำไว้แป๊บหนึ่งครับเพราะว่าทุกคนนะครับ energy น้อยมากนะครับกลัวไม่สนุกนะฮะตอนนี้เราจะมาหาวิธีปลุก energy ของทุกคนกันนะครับผม
ครับผมก็สำหรับกติกาในเกมวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเกมเนี่ยพวกผมคิดกันมาเป็นแบบ original เนาะก็ต้องบอกกติกานิดนึงเผื่อทุกคนจะแบบไม่เข้าใจกันนะครับโอเคกติกามีอยู่ว่านะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสองคนเนาะเจอกันก็ต้องเป่ายิงฉุบกันนะครับคนที่ชนะเนี่ยจะต้องหยิบไอเนี่ยตีหัวคนที่แพ้ส่วนคนที่แพ้เนี่ยต้องหยิบไอเนี่ยขึ้นมากันถ้าตีโดนแบบป้องกันไม่ได้นะครับนับ1แต้มใครถึง5แต้มก่อนนะครับคนนั้นก็เป็นผู้ชนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มจับคู่กันก่อนดีกว่ามาแล้วออกน้อยออก
ได้แล้ว
เจอผม
คู่เก่าคู่เก่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเริ่มเกมดีกว่าไป
ตอนนี้เราอยู่ในเกมไอ้ฝังฉุบ ตอนนี้อยู่ในเกมฝังฉุบไซตามะเคารพคู่ต่อสู้ครับ
โอเค
เอาดีๆ พร้อมกันนะครับทุกคน เราวันไฟ
เป่ายิงฉุบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป่ายิงฉุบ โอ้โหชื่ออะไร เป่ายิงฉุบยิงฉุบ
เอาเฮีย
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
ไม่ได้
ฉุบฉุบแชะ
1-0
1 เท่าไม่ใช่เหรอ
1 เท่า 2-1
ฉุบฉุบแชะ ฉุบแชะฉุบฉุบแชะ ฉุบฉุบแชะ
สูสีครับสูสีสูสีจากนี้นี้นี้
เอา
ทำไมก็ไม่เขาตีทำไมอ่ะ
ยิงไม่ทันเลย
ฉุบฉุบแชะ
เออคนไว
ฉุบฉุบแชะ
เอ้ยไอ้เหี้ยพีกว่า
ฉุบฉุบแชะฉุบฉุบแชะ
เรียบร้อย
ผู้ชนะในรอบนี้ได้แก่อเล็กอโลฮานะครับผม
ยี่ปวดหัวเลย
ขอจี้กว่านี้หน่อย
อ๋อเอามา
อ๋อ
เอาใหม่ไง
ยืนใหม่เลย
ผู้ชนะในรอบนี้ก็ได้แก่อเล็กอโลฮานะครับผม มานะครับในรอบที่2นะครับในเกมปั่นฉุบไซตามะนะครับคู่ที่2ระหว่างปีเตอร์อโลฮากับเอิร์ธเวิร์ดอโลฮาครับเคารพคู่ต่อสู้ครับ ไม่ต้องเก่ง ปั่นฉุบไซตามะราวันไฟ
ฉุบฉุบแชะ
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นยังไม่ดังเสียงไม่ดังพอไม่เกิน90 เดซิเบล
โอ้โหที่ไหวว่ะ
โอ้
หนึ่งชนะอย่างเดียวเลยเรียกสมองอ่ะ
เตรียมตีอย่างเดียวเลยนะ เอ้ยหนึ่งเท่าสูสีสูสีเจ็บดี เจ็บดี
เอ้ามึงออกค้อนไง
มึงชนะเขาไอ้เหี้ย
เฮ้ยล้นเหรอ
รีบเดี๋ยว
กูไม่ได้แก้ใส่กูจริง หนึ่งเท่า
โอเค
ไฟ
นี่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  รู้แล้วออกจากค้อนออกจากค้อนไอ้สัส
เอา
ต้องกัดฟันด้วยอ่ะ
ได้สี ไอ้เหี้ยมีปวดมีปัดเนี่ย
เอ้ยรออย่างเดียวเลย
แจ๊ ไอ้ที่นี่เขารู้แล้วกูแพ้แน่นอน ไอ้เหี้ยตีตื้น แต้มเดียว
ไอ้
อุ้ยคนเน้น โอ้ยแย่ต่อพี่นะฝั่งที่เป็นฝ่ายชนะคือปีเตอร์อโลฮาส่วนฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปคือเอิร์ธเวิร์ดอโลฮานะครับ ขอตบเสียงขอเสียง
ขอให้ตบไป
ล้างแค้นคลิปที่แล้ว เด็กสมาธิสั้นอย่างคุณ แข่งเกมนี้ชนะได้ไงครับเนี่ย
ก็คนนี้สมาธิสั้นกว่า
สมาธิเต็มกว่าครับ
กูจ้องแต่จะหยิบฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยไอ้เจ้าต่อก็จะต้องหยิบหมวกอย่างเดียวเลย
ไปจบไปกับรอบนี้ไปรอดูตอนคู่ต่อไป
สำหรับวันนี้ครับคู่สุดท้ายระหว่างเอเย่นอโลฮากับเทพพีทอโลฮาครับ
มึงพูดเต็มดิเทพพี007อโลฮา
07ด้วย
เออ
07ครับ07ครับ07ครับ
มึงพูดชื่อเต็มๆสิ
เทพพีท007อโลฮาครับวันนี้เล่นเกมหวยจุดตีหัวครับ
ไปชุบตีหัวเนี่ยไปชุบแต่ละมา
อ๋อขอจุดไซตามะครับทำความเคารพด้วยครับพี่มาทำ
โอ้ยซีมาเซียเหรอ
สามะ
โอ้ยเสียวอ่ะ
สามะ
ชูกันเสีย
เริ่มครับ
ชุบชุบ
ไม่หยิบไม่หยิบ
เอาแล้วเขาไม่เอาไม่ได้รายการอ่ะ กินนิ่มกินนิ่ม
มองกล้องมองกล้อง
กินเพลิน
ชุบชุบแช่ชุบชุบแช่
ไม่ได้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 
ชุบชุบแช่
3-0
ไม่ได้จริงว่ะเกมเนี่ย ชุบชุบแช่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  ชุบชุบแช่ชุบชุบแช่
4-0แล้ว
ชุบชุบแช่ชุบชุบแช่
5-0ผู้สวัสดิ์
ผมแม่งของจริงว่ะ top form ทุกคลิปผมบอกให้
อยากเจอใครก็สองคนเนี้ย
ใครก็ได้คนไหนเก่งๆคุณแพ้ คุณแพ้ครับคุณอเล็กดีกว่า
คุณ special คุณ special special เร็ว
พูดเลยว่าไอเนี่ยคุณเจอผม
เดี๋ยวมึงไม่สนใจผู้แพ้หน่อยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ ศูนย์แต้มเลยนะครับผมเนี่ย
โดนฟาดแล้วโอ้โหถึงจะบอดงอโหเป็นวุ้นเลย
เหมือนมานั่งเขาตีอย่างเดียวเลยกูอ่ะเกมจุดตีหัวชัดเลย
เกมนี้ผมไม่สันทัดจริงครับ
เกมต่อไปเดี๋ยวให้เขาแก้ตัวนะฮะเดี๋ยวรอชมมาต่อไป คุณก็เห็นฟอร์มของ 5-0 คุณสวัสดิ์
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันดีกว่า
ครับผมแต่เห็นคู่แรกที่ผมแข่งว่า
เห็น
ผมพลิกกลับมาชนะ 5-0 คุณอาจจะ 4-0 ก็ได้ผมชนะ 1 2 3 5 เลยเนี่ย
อ้าวแล้ว3หายไปไหนอะ
4 4
อ้าว4
เอากันโอเคครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่พิเศษครับระหว่างอเล็กอโลฮากับเทพพี007อโลฮา
ต่อลูกหนึ่งต่อให้ก่อน
โอเคได้
ชุบชุบแชร์
คะแนน
เฮ้ย
ครับ
ชุบชุบแชร์
โอ้ นี่ขนาดเป่าไม่มองเลยโอ้โห
ผมไปมองหน้าเขาทำไมวะชุบชุบ
เอ้ย โอ้โห
ชุบชุบแชร์ชุบชุบแชร์ โยกหลอกโยกหลอก เป็นไง เฮ้ยเขาได้สี่แล้ว ชุบชุบ แพ้เหรอ
แพ้
ครับผมแพ้เหรอเนี่ยอันนี้วอร์มใช่ไหมรอบพิเศษอ่ะไม่ได้แข่งใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ปะ
คุณให้โอกาสเขาไหมอีกทีนึงแก้ตัว
ไม่ต่อแต่ผมขอแค่3ทีพอใครได้3ก่อนชนะไปเลย
รอบพิเศษราวทู
รอบพิเศษ ราวชู ไฟ ชุบชุบ
มันสะบัดข้อสะบัดข้อ
จะแทงจะแทง ปักตะไคร้ปักตะไคร้
แม่งจับไม่โดนตรงนี้แม่งจับตรงนี้ควาย
แม่งเลย
ชุบชุบแชะ
2-1ครับ
แต้มสุดท้ายแต้มสุดท้าย ไหนพอย
ชุบ
เปลี่ยนฝั่งไหมเปลี่ยนฝั่งไหม ขอบ้างแก เฮ้ยเมื่อกี้คนไหนเอาเยี่ยมหลังอะไรอะไรเห็นแล้วโอ้
ชุบชุบแชะ
เฮ้ย หลุดมือ เป่าไม่ชนะเขาเลยเราอะ
ไม่ได้ดิ
ได้
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียง
อ๋อ
ไม่มีเสียง
แชะ
ขอบคุณครับขอสะอาด วันนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็อเล็กโอห้าเป็นคนชนะไปได้คะแนน3-2ครับ
ผมขอฟ้องครับจานเอาฟิวเจอร์บอร์ดแทงผมครับดูเป็นรอยเลย ดูดิครับ
ประกันชีวิตทำไมยังครับ
ไอ้นี่ขอดีเลยไม่ถึงร้อยคนเลยล่ะ
มาเอเย่นประกันภัยก็รู้ด้วยด้วย เอเย่นประกันภัยต้องมาแล้วหน่อยดิ
เสียเงินน้อยเพื่อประหยัดเงินมากครับ
เอ้ย โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับในเกมแรกเนาะในรอบสองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนจับคู่กันนะครับโดยกติกามีอยู่ว่าคู่ที่เป่านะครับชนะจะต้องคนตีส่วนคนที่แพ้นะครับคุณไม่มีสิทธิ์หยิบของมากันและแต่คุณต้องให้ทีมของคุณหยิบของมากันหัวคุณตามนี้นะครับผมโอเคเริ่มจับคู่ดีกว่าจับคู่ไงดี
ไม่ออกเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมเหรอเอาคนนี้น้อยออกจับคู่นะว่าใครอยู่ทีมใครโอเคมาน้อยออกกัน น้อยออก
ลาวัน
ไป ฉุบฉุบแชะ แชะ
ไป
ไป
อะไรเนี่ย คอย